ใช่
มันตา <laughs> ยันแต่ตาดา
ถ้าหนูนึกว่าตกปลาหลุดอ่ะ
โอ้ได้เยอะ
เร็วๆคุณตา
หลายแล้ว
เร็วคุณตา
หลายได้ไหม
โอ๊ยของปลาหมอกูเลยบ่ได้
ดิ้นเล่นดิ้นดิ้น ทำไมไม่ผูกอะเดี๋ยวมันก็ออก
ไม่ออกหรอก ด้าสามโตแล้วมึง
หนูกลัวมันออกอะคุณตา ทำไมไม่
ได้ได้ได้ เบ็ดกงสิ โอ้ดินมาแล้วกูนะ อ๋อไอ้ได้อีกแล้ว โตที่สี่แล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวโตเออ ถ้าเมื่อกี้พ่อปลด
เอาคุณตาเอานี้ไปเดี๋ยวหนูจะเฝ้าตรงนี้เอง
<laughs> โตที่สี่โตที่สี่ <laughs> โตที่สี่ของไอ้ดาแล้ว
พอใช้แบบนี้แล้วได้เลยอ่ะ
แม่ง ไอ้ตัวใหญ่
ลุงโน้ตหมาตัวเดิม
อืม ไม่มีอะไรให้มันขโมยหรอก
เนี่ยมันหันแล้วบ่ถือ
ได้บ่ล่ะแม่
มันหลาก
ตัวตัวแรกกระลุดตัวที่สองเบ็ดขาด <laughs> นี่นี่นี่ คนยกเบ็ด <laughs> คนยกเบ็ดดื้อ ดำไอ้ดาดำดำ เอา ยกยกเออดา
อันนี้ได้ปิดยัง
ติดแล้วติดแล้วเอาเลย มาแล้วมาแล้วนู่นเลย นี่ คนลากเบ็ดคนลากเบ็ด
เป็นคู่แข่ง
ดูท่าเขา <laughs> นี่ มาแล้ว เอาเอามาวางไว้ตรงนี้ ตัวใหญ่
มาแต่มัดเปิด จับให้ร้านเนี่ย
นู่นเขาอยากทำดู ทำต้องระวังเลยนะเอา
ค่ะคุณลุง
เดี๋ยวนะนั่นแหละคีบข้างบนก็ได้ ดูท่าเขาคีบเอาเอา ลองปลดดูสิ
เมื่อกี้หนูทำไม่ได้
อ๋ออ๋อ ไม่ใช่แล้วเอาปล่อยปล่อยปล่อยเออ เอา งัดขึ้น
ไม่อุ้ย มันไปอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยปล่อยปล่อยเออ
ปล่อยแล้ว
มานี่มานี่มานี่
จึ๊บ ลุงน็อตเอาเบ็ดออกหนูเป็นคนขี้
มานี่ปล่อยปล่อยอย่าไปหยิบดวงเบ็ดสิ
นี่ไง นี่
เออปลาดิ้นเดี๋ยว นี่เห็นไหม นี่เอา
ไม่ลุงน็อตจับง่ายจัง
เรียบร้อยปล่อย อืมเรียบร้อย
หมดแล้วบ่อันกุ้งพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเอาไปวางคีบ คีบวางวางลงเลยกดกด กดกดแล้วก็ให้มันเออนั่นแหละ
กดแล้วมันไม่ปล่อย แล้วก็ไปรอเบ็ดนะต่อ
เอากุ้งนี่ดีดออกหมดแล้วเลย
<laughs> ดีดดีดไปแล้ว
โอ้ยทำไมคนตาได้เร็วจังเพิ่งเอาลงแล้วก็ได้
<laughs> วางลงปุ๊บดึงปื๊ดเลย <laughs> ยังไงได้ว่างเนอะดึงเนาะ
แล้วหนูก็ได้ตัวที่ห้าแล้ว
ขนาดนี้กุ้งเรือยกเดียวนะ
<laughs> เอาเอาดูท่าเขากีบดูท่าเขากีบ
มันหนัก
<laughs>
มันหนักไม่นอน
โอ้ตัวใหญ่ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ตัวนี้ยางใหญ่เลย
เอาพอ เดี๋ยวมันไก่พด นี่ ฝีมือไอ้ด้า <laughs> ใหญ่
คุณยายยังไม่ได้สักตัว
เอาปลาไปชั่ง โอ้แผนกหาขวดเนื้อแผนกหาขวด <laughs> แผนกหาขวด